เปลี่ยนอีกแล้วนะครับสำหรับวันแจกเงินให้กับกลุ่มเปราะบางที่เป็นกลุ่มแรกที่จะได้รับเงิน ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเป็นเงินสดนะครับจากเดิมวางเอาไว้ว่าจะเริ่มได้วันที่ ยี่สิบ กันยานะครับก็เลื่อนไปเป็นวันที่ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบหก กันยาที่จะสามารถเริ่มจ่ายเงินให้ได้นะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะคุณพิชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็แถลงต่อที่ประชุมรัฐสภานะครับก็พูดชัดเจนเลยนะครับว่าจะเริ่มได้ไม่วันที่ ยี่สิบห้า ก็ ยี่สิบหก กันยายนนี้นะครับก็จะจ่ายให้เป็นเงินสดนะฮะสำหรับกลุ่มแรกคุณพิชัยก็บอกว่าทุกอย่างเนี่ยสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็เลยอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงกำหนดการตามไปด้วยนะครับแต่ก็ยืนยันนะครับว่าโครงการนี้เดินหน้าต่อนะครับและทุกคนก็จะได้รับเงินนะครับสำหรับกลุ่มแรกนะครับสำหรับกลุ่มที่สองเนี่ยนะฮะก็ยังไม่ได้มีการระบุวันหรือเดือนที่ชัดเจนนะครับว่าจะได้เมื่อไหร่นะครับฉะนั้นเนี่ยผมจะอธิบายให้ทุกคนฟังแบบนี้นะฮะว่ากลุ่มแรกกับกลุ่มที่สองตอนนี้สิ่งที่ท่านจะต้องทำคือต้องทำอะไรบ้างนะครับอย่างกลุ่มแรกเนี่ยเราเริ่มรู้วันที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าไม่ ยี่สิบห้า ก็ ยี่สิบหก ที่จะเริ่มจ่ายเงินให้กับท่านนะครับกลุ่มแรกที่จะต้องทำเลยเนี่ยนะฮะคนที่ได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็มีบัตรคนพิการใครที่มันมีบัญชีธนาคารอยู่นะครับท่านก็ไปผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วเงินก็จะโอนเข้าผ่านพร้อมเพย์นะครับส่วนใครที่มีพร้อมเพย์อยู่แล้วหรือเป็นผู้พิการแล้วมีเงินเข้าทุกเดือนแต่ว่าเป็นบัญชีของคนอื่นเราเคยทำเรื่องมอบอำนาจสิทธิ์ไว้แล้วเงินเข้าผ่านช่องทางไหนในทุกเดือนของคนพิการก็จะได้ผ่านช่องทางนั้นถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับอีกคำถามหนึ่งนะครับหลายคนบอกว่าเอ๊ะเป็นผู้พิการนะครับหรือเป็นคนที่มีสวัสดิการแห่งรัฐแต่ว่าไม่สะดวกในการเดินทางเดินทางไปไม่ได้ไปเปิดบัญชีไม่ได้กรณีนี้จะทำยังไงนะครับกรณีนี้นะครับเดี๋ยวรอฟังรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือของคนที่กลุ่มแรกนะครับก็ไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยแล้วก็รอรับเงินนะครับเงินจะเข้าไม่ยี่สิบห้าก็ยี่สิบหกเนี่ยแหละครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะอ่ะทีนี้มาดูกลุ่มที่สองกลุ่มที่สองเนี่ยวันที่ได้เงินเนี่ยยังไม่มีแน่นอนนะครับน่าจะเป็นช่วงปลายปีสิ่งที่กลุ่มที่สองจะต้องทำทั้งคนที่มีสมาร์ทโฟนและไม่มีสมาร์ทโฟนคนที่มีสมาร์ทโฟนรีบลงทะเบียนแล้วก็ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยภายในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้นะครับส่วนคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับเดี๋ยวจะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยาไปถึง สิบห้า ตุลาคมนะครับสามารถไปลงทะเบียนได้ที่ธนาคารออมสินนะครับธกสแล้วก็ธอสก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับสามแห่งนี้นะครับถ้าหากมีเพิ่มแหล่งอื่นเข้ามาเดี๋ยวผมจะแจ้งให้เพิ่มเติมนะครับฉะนั้นหน้าที่ของคนที่อยู่ในกลุ่มที่สองนะครับเพียงแค่ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับตามวันที่เขากำหนดเอาไว้นะครับส่วนใครที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงเป็นผู้สูงอายุเดินทางไปด้วยตัวเองไม่ได้แล้วจะทำเรื่องมอบอำนาจสิทธิ์ยังไงนะครับอันนี้เดี๋ยวรอรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับฉะนั้นกลุ่มแรกผูกบัญชีให้เรียบร้อยและรอรับเงินกลุ่มที่สองเพียงแค่ลงทะเบียนยังไม่ต้องไปเร่งเรื่องของการผูกพร้อมเพย์อะไรเพราะว่าเรายังไม่รู้เลยนะครับว่าเราจะได้เงินเมื่อไหร่นะครับฉะนั้นทำแค่นี้พอก่อนนะครับไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเปลี่ยนอะไรอีกหรือเปล่านะครับแต่ณวันนี้ข้อมูลเป็นแบบนี้นะครับทุกคนครับ